ใส่ถุงไปให้มันเต็มๆดีกว่า ผักต้องเยอะๆแบบนี้สิ
ป้าเนี่ยซื้อแค่ถุงเดียวแต่หยิบผักไปเยอะมากเลยนะคะ
ผักหมดมันก็ปัญหาของร้านเธอไม่ใช่ปัญหาของฉันน้อย คิดจะเปิดร้านบุฟเฟ่ต์แต่ขี้งกแบบนี้ ผักต้องเยอะๆแบบนี้สิ อุ๊ยแตงกวาใส่ถุงไปให้มันเต็มๆดีกว่า
ขนมจีนน้ำยาได้แล้วจ้ะ เออคุณป้าคะคุณป้าทานผักเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ทำไมล่ะร้านขนมจีนฟรีผักไม่อั้นฉันหยิบผักแค่เนี้ยไม่เห็นเป็นไรเลย
มันก็ใช่ค่ะป้าแต่ว่าป้าเนี่ยซื้อแค่ถุงเดียวแต่หยิบผักไปเยอะมากเลยนะคะหยิบจะหมดร้านอยู่แล้วค่ะ
น้อย คิดจะเปิดร้านบุฟเฟ่ต์แต่ขี้งกแบบเนี้ย
หนูไม่ได้ขี้งกนะคะป้าแต่ป้าทำแบบนี้ลูกค้าคนอื่นเขาจะกินผักอะไรกันล่ะคะ
ผักหมดมันก็ปัญหาของร้านเธอไม่ใช่ปัญหาของฉันและอีกอย่างหนึ่งนะฉันก็ไม่เห็นมีป้ายติดตรงไหนเลยว่าห้ามหยิบผักเยอะฉันหยิบมาแค่เนี้ยทำเป็นห่วงไปได้
ค่ะคุณป้าถ้าคุณป้าอยากหยิบเนี่ยก็เชิญหยิบตามสบายเลยนะคะเอาที่คุณป้าสบายใจเลยค่ะ
นี่เธอไปชดฉันเหรอฉันเป็นลูกค้านะพูดจาให้มันดีๆหน่อยสิ
เปล่านะคะหนูไม่ได้ประชดหนูแค่อยากให้คุณป้าเนี่ยมีความสุขกับการกินเท่านั้นเองค่ะ
งั้นก็เอาขนมจีนฉันมา
เออเดี๋ยวค่ะคุณป้า ลืมอะไรหรือเปล่าคะ
แล้วนี่เธออะไรกับฉันอีกล่ะเนี่ย
สี่สิบบาทค่ะค่าขนมจีนป้าจ่ายมาด้วยนะคะ
อ๋อ นึกว่าอะไร อ่ะนี่เงิน
ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ถ้าฉันปล่อยไปแบบนี้ต่อไปร้านฉันขาดทุนแน่ๆฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
วันนี้เราโชคดีจริงๆเลย แม่ค้านั้นก็โง่เหมือนกันนะ ยอมให้ง่ายๆด้วย คนบ้าอะไรอ่ะ ซื้อขนมจีนถุงเดียว เอาผักมาเป็นกระบุงเลย <laughs>
ป้าจ๊ะ ผมเอาลูกชิ้นห้าไม้จ้ะ แล้วก็เอาไส้กรอกอีกห้าไม้ เอาสีแดงนะจ๊ะ
ได้จ้ะ รอแป๊บนะ
หยิบผักฟรีบริการตัวเอง ป้าจ๊ะ ผักเนี้ยหยิบได้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้า อ่ะ ถุงนี้จ้ะ
โอเค ป้าจ๊ะ ผมเอาแค่นี้พอจ้ะ
ผักของพ่อหนุ่มห้าสิบบาท รวมเป็นร้อยห้าสิบจ้ะ
เออป้าจ๊ะ ผักไม่ได้หยิบฟรีเหรอ
ฟรีเฟอร์อะไร ฉันยังไม่ได้พูดฟรีสักคำหนึ่ง หยิบผักซะเยอะแยะอย่างเงี้ย ถ้าให้ฟรีอ่ะ ฉันก็ขาดทุนตายสิ
งั้นผมเอาแค่นี้ก็ได้จ้ะ
ไม่ได้ มือสกปรกหรือเปล่าก็ไม่รู้ หยิบแล้วหยิบเลย ทั้งหมดร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
เอาก็ได้จ้ะ แค่นี้ถือว่าทำบุญกันแล้วกันป้า นี่จ้ะ
ขอบใจจ้า
ผักแค่นี้ยังคิดเงินอีกเหรอ แก่แล้วยังขี้งกอีกอ่ะเฮ้ย
เอ้ยใช่ ใช่โอ้ย ใครนินทาเราวะเนี่ย พูดถึงถ้าเราไม่ซื้อผักเองอะ เราใช้วิธีแบบนี้ เราคง ได้กำไรเท่าตัวเป็นแน่ๆ หืมเรานี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย ขายจนผักหมดแล้วเนี่ย แล้วทีนี้ฉันจะทำยังไงดีล่ะ อืม เฮ้ย ได้กำไรนิดหน่อยเอง แล้วจะทำยังไงดีเนี่ย เงินแค่เนี้ย จะไปพอใช้ดอกเบี้ยเสี่ยเบิร์ดได้ยังไงอ่ะ จะทำยังไงดีเนี่ย อ๋อ คิดออกแล้ว ร้านขนมจีนนั่นไง แค่เราไปเอาผักมาอีก แต่คราวเนี้ยเราต้องเอามาให้เยอะกว่าเดิม จะได้คุ้มกับค่าเสียเวลาหุย สวัสดีจ้า ฉันมาตามที่เธอบอกอะ่ะ เอ๊ะวันนี้กินอะไรดีนะ เอาขนมจีนน้ำยาก็แล้วกัน
หนึ่งชุดนะจ๊ะ เอ่อ กลับบ้านหรือว่าทานนี่ดีคะ
อืม เอากลับแล้วกัน ระหว่างรออ่ะ ฉันขอหยิบผักแล้วกันนะ หยิบผักฟรีไม่อั้น เฉพาะลูกค้าทานที่ร้าน อ้าว เธอ ผักไม่ฟรีแล้วเหรอ
ฟรีนะคะ แต่ว่าฟรีเฉพาะลูกค้าที่กินที่ร้านค่ะ
อืม ถ้างั้นก็กินที่ร้าน เธอไม่ต้องใส่ถุงให้แล้ว
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
แปลว่าตอนนี้ฉันหยิบผักได้แล้วใช่ไหม
ได้เลยค่ะ เชิญตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวขนมจีนเนี่ยหนูเอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะค่ะ ทีนี้แหละ ป้าก็เอาผักฉันกลับไปไม่ได้แล้ว
หยิบไปเยอะๆเลย ฮะ เธอคิดว่าฉันจะยอมแพ้เธอง่ายๆสินะ คิดตังค์ด้วยจ้า
เอ่อ ทั้งหมด สี่สิบบาทจ้ะ
อ่ะ ฉันไปก่อนนะ
เออเดี๋ยวก่อนนะคะ ทำไมกระเป๋าป้าเนี่ยมันดูใหญ่แปลกๆเหรอคะ
แล้วมายุ่งอะไรกับกระเป๋าฉันด้วย
ป้าเปิดกระเป๋าให้หนูดูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ ฉันไม่เปิด คุยกับเธอนี่เสียเวลาจริงๆเลย อืม ฉันไปละ
เอาป้า ป้า ป้า เดี๋ยวก่อนสิคะ เฮ้ย ผักหมดเลยอะ ฉันพลาดอีกแล้วเหรอวะเนี่ย แบบนี้ต้องเอาให้เข็ด
เฮ้ย แหม เกือบไปแล้วไหมเรา เยหนูนี่ทำมาเป็นรู้ดีแต่ฉันก็ฉลาดกว่า เออ อืม ขอให้ขายดีๆทีเธอวันนี้สาธุสาธุลูกชิ้นจ้าลูกชิ้นปิ้งจ้าป้าดาเจ้าเก่ามาแล้วจ้าลูกชิ้นปิ้งจ้า
สวัสดีครับ เอาขนมจีนน้ำยาที่หนึ่งครับ
ได้ค่ะ นั่งรอสักครู่นะคะ
อ้าวป้า ป้ามากินขนมจีนด้วยเหรอ
แกใครอ่ะฉันไม่เห็นจำได้เลย
ก็ผมไง ที่ไปซื้อลูกชิ้นร้านป้า แล้วป้าเก็บตังค่าผักผมอะจำไม่ได้เหรอ
อ๋อจำได้แล้วแล้วแกมีอะไรกับฉัน
เปล่าไม่มีอะไรหรอกป้า เห็นป้าพอดีก็เลยทักเฉยๆอะนี่ป้า ป้าเอาอย่างร้านนี้บ้างสิ ผักก็ฟรี ขนมจีนก็อร่อย แถมแม่ค้าน่ารักอีกต่างหาก
นั่นมันก็เรื่องของฉัน แล้วแกมายุ่งอะไรกับฉัน ไปรีบไปฉันจะกินขนมจีน
สวัสดีจ้ะป้า วันนี้ทานอะไรดีจ๊ะ วันนี้มีผักสดๆใหม่ๆเยอะเลยนะจ๊ะ ป้าต้องชอบแน่นอน
จริงเหรอดีเลยถ้างั้นฉันเอาขนมจีนจานหนึ่งแล้วกันเร็วๆด้วยนะฉันหิว
ได้เลยจ้ะป้าคนสวย เชิญจ้ะ เชิญจ้ะ ขนมจีนน้ำยาหอมๆได้แล้วค่ะ
มองอะไรอ่ะเสิร์ฟเสร็จแล้วก็ไปสิไม่มีมารยาทเลย
เอ่อ พอดีว่าหนูเห็นกระเป๋าป้าสวยดีอะจ้ะ ขอโทษนะจ๊ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันไปหยิบผักก่อนก็แล้วกัน
ป้า ทำอะไรเนี่ย
ก็หยิบผักไงหยิบฟรีไม่ใช่เหรอ
ป้า ป้าเอาไปเยอะขนาดนี้ป้าจะกินหมดเหรอ
หืมแกทำไมชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านจัง ข้ากินหมดไม่หมดมันก็เรื่องของข้า คิดเงินเลยจ้ะ
เอ่อ ป้ายังไม่ได้ทานเลยนะจ๊ะ
ฉันอิ่มแล้ว คิดเงินมา
ทั้งหมดเนี่ย สองพันสี่สิบบาทจ้ะ
ฮะ ขนมจีนจานเดียวเนี่ย สองพันสี่สิบบาท บ้าไปแล้วหรือเปล่าเธอ
ไม่ได้บ้านะคะคุณป้า ค่าขนมจีนเนี่ย สี่สิบบาท แต่ค่าผักที่ป้าขโมยใส่กระเป๋าเนี่ย สองพัน บาทจ้ะ
ไหนละผักเนี่ยมากล่าวหากันแบบนี้นะ
ก็นี่ไงคะ ผักมันออกมาจากกระเป๋าป้าไงคะ เนี่ย
ผักเนี่ย ฉันซื้อมาจากตลาด ฉันซื้อมาเอง
ไม่จริงครับ ผมเห็นป้าเนี่ย เอาผักใส่กระเป๋าไปเต็มเลยนะครับ
ป้าคะ ป้ายอมรับมาเถอะค่ะว่าป้าเอาผักไปทำอะไรอะ
ฉันก็เอามากินไง แล้วกินไม่หมดน่ะ ฉันก็เอากลับบ้านไง
ไม่ได้นะคะป้ากฎก็ต้องเป็นกฎ หนูรู้นะคะ ว่าป้าเอาผักไปขายร้านลูกชิ้นป้า
แล้วยังไง ฉันเอาไปขายแล้วมันผิดตรงไหน ก็เธอแจกฟรีไม่ใช่เหรอ
ป้าคะ แต่มันก็ต้องอยู่ในกฎกติกาการกินสิคะ แต่สิ่งที่ป้าทำเนี่ยเขาเรียกว่าขโมยค่ะ
ขโมยอย่างนั้นเหรอ ครั้งก่อนๆมาฉันทำก็ไม่เห็นเธอว่าอะไรฉันเลย
แต่ครั้งเนี้ยไม่เหมือนกันนะคะป้า ป้าดูนั่นสิคะ
บุฟเฟ่ผักสดสำหรับลูกค้าที่ร้าน ถ้าพบเห็นกลับบ้าน โดนปรับสองพัน
ป้าจ่ายเงินมาด้วยจ้ะ
ไม่ ฉันไม่จ่าย ยังไงฉันก็ไม่จ่าย อยากได้ผักคืนมากนักใช่ไหมหืม
เฮ้ย
ป้า ป้า หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันไม่หยุดแล้วจะทำไม
ถ้าป้าไม่หยุดนะ ฉันจะเอาคลิปในโทรศัพท์ไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับป้าเลย หืม ที่แท้นะ ป้าก็เอาผักร้านฉันไปขายต่อนี่เอง แบบนี้ไม่ได้การละ ถ้าป้าเอาผักร้านฉันไปขายอีกนะ ป้าโดนดีแน่
ป้า นี่ป้าขโมยผักคนอื่นแล้วเอามาขายหากำไรให้ตัวเองเนี่ยป้าต้องเป็นคนยังไงเนี่ย
สรุปเนี่ยป้าจะยอมจ่ายหนูดีๆไหมคะ
ฉันไม่จ่าย เธอจะไปแจ้งความที่โรงพักก็ไปเลยฉันก็แค่ไปเสียค่าปรับที่โรงพักแค่นั้นเรื่องมันก็จบ
แค่นั้นมันก็น้อยไปสิคะ คนอย่างป้าเนี่ยต้องให้สังคมลงโทษ ฉันจะเอาคลิปวิดีโอเนี้ยไปโพสต์ลงอินเทอร์เน็ต ให้ป้าเนี่ยไม่มีที่ยืนในสังคม ไม่มีที่ทำมาหากินเลยคอยดู
ไม่นะ ไม่นะ หนูจ๋าป้าขอโทษป้าจะไม่ทำอีกแล้วป้าสัญญาหนูจะไปโพสต์เลยนะอย่าตัดช่องทำมาหากินป้าเลยนะ <laughs>